สวัสดีจ้าพี่น้อง แลงนี่จ้าคิดอยากตำบักหุ่งซั้นเดะ ตำบักหุ่ง กุ้งสดจ้า กับอั่น ลวก ลวกปลาหมึกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิมีหอยแครงพร้อม หอยแครงด้วยนะจ๊ะ ก็ตำฝานไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกันเรา คิดอยากจ้า กินรอบค่ำเดะนี่บ่แม่นยามมื้อวันเดะนี่ ยามมื้อแลง อู้ย คิดอยากแนวใดก็ฟาดเลยจ้าพี่น้อง ผักบ่ มีหยังแหน่ ผักกาดแก้วนะจ๊ะ สวยสวยผักกาดแก้ว แล้วก็ผักไอ้ชะอม ผักขา ที่เก็บมาจากฟาร์มว่าหั้นแหละ ผักขา ก็สิมีผักไอ้ ผักไทร ผักไทรเก็บมาจากฟาร์มคือกันกับผักขานี่ล่ะนี่สอง ผักแดดิส แดดิส แดดิส มีสะตอ มีสะตอพร้อมจ้า สะตอ ตำแซ่บแซ่บมื้อนี้ บักเขือเราก็อยู่สวนหลังร้านนั่นล่ะ คือเก่านี่ล่ะ บักเขือบ่ ก็สิเอาไว้อยู่ท้ายคลิปเลยพี่น้อง คือจั่งใด คิดอยาก คิดอยากตำบักหุ่งยามมื้อแลง เป็นใด ไปเราไปกินข้าวกันกันบัดนี้ คือเก่า คือเก่า วันนี้จะไปโชว์ส้มตำค่ะ ส้มตำ ส้มตำ ขาดไม่ได้คือส้มตำนะคะ กินซุมื้อก็ได้จ้า เผ็ดบ่เฮ้ย เอาจนดากออกติ อืม คิดอยากตำบักหุ่งแหม ยามมื้อคืนเดะนี่ ส้มตำกุ้งสด หมึก ลวก ป๊าดโถ ห้ามจมว่าเผ็ดเด้อว่ะ มืดบ่ เห็นไหม เห็นไหมจ้า ผักข้อย ผักอั่น ผักขา สุกเล็ก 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 มา หยับมาเบิ่งใกล้ๆ ยั่วก่อน โอ้ คือมืดแท้หึ โอ้ ดีว่ะ เป็นบ้าอย่างอยากตำบักหุ่งยามมื้อแลง เขียเทศ เคียเคีย ว้ายบักนาวอ่อน บักนาวบ่มีหมากบ่บักนาวบ่มีน้ำ น้ำปลา
ผู้ใดวะ
ใครคะ
ที่รักจ้า
<laughs> จักเดียวคนสิบ่จักคน ข่อยว่าสิรู้จักผู้ใด ข่อยเคยอ่อยอ่านแล้ว โอ๊ยเดี๋ยวซ่อนก็เด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยก็บ่สิรู้จักผู้ใด
งูขึ้นไหลเลยวะ
คนนับเบิดเนาะ ผงชูรสสองทัพพีจ้ะ บ่แซ่บมึงอยู่ไป ชัว
คนเดียวคือเขา
กินผู้เดียวคือเก่า ย่านโป่งใส่ตาข่อย บ่ อืม ป๊าดโถ สีสันไหม เลิศ อะไรวันซีมี อุ้ยทาสะบัดผมคน อืม อืมอืม ข้าว ไม่ต้องปรุงอีก ใส่ไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแยกซะก่อนเด้อ ตักออกจะหน่อยก่อน ข้าน ซ้ายใหญ่ข่อย เราบ่ใส่อันนั้นไหม แยกออกให้เราจักหน่อยก่อน อื ลูกพี่ใหญ่ข่อย <laughs> ปลาหมึกลวกจ้าลวกแล้ว ใส่ลงไปเลย แล้วก็กุ้งสดๆค่ะ เขายังเอากินบ่เบิดเขาบ่ใส่เบิดดอกจังไปกับแก้มบ่ โอ้ บ่ต้องตำจ้าซงเอา ป้าทุกอยากเบิ่งสีสันบ่เบิ่งเบิ่งเสพาเบิ่ง เห็นบ่สีสันมุเจ้าว่า สมมุเจ้าเดาดากอย่ากลืนน้ำลายมันข่อยเด้อคุณ นี่นะจ้า ไม่ต้องห่วงดอกฝีมือข่อย อันนี้แยกไว้ ถ้าบ่อยากใส่ อืมมีหอยด้วยนะจ๊ะหอย หอยแครงลวกสุกโพดบ่ฮึเลือดไปหายไปทางใด ก็พอดีแล้วว่ะ หอยแครง ใส่บ่เบิด ย้านมันกินบ่เบิด <laughs> เขียดจ้ะเขียดปิ้งเขียดแต่มื้อเช้านี่สิกินเบิดละเสียดาย เห็นบ่ เป็นยังไงบ้าง ไปเฮาไปกินข้าวกันเฮาบัด ม่วนกับผักหลายๆ โอ๊ย <laughs> กินตำบักหุ่งยามมื้อแลงจ้า สวัสดีจ้าแฟนคลับ เห็นบ่ ข่อยตำบักหุ่งหัวก็แล้วว่าหั่น อ้ายอย่าน้ำลายไหลนำข่อยเด้อ กินเบิดนี้ตายยันเขียด มันมืดจักสิหันกล้องไปทางใด อืม ผักขา อืม เอาจำไหมนั่นเนี่ย อิหยังก่อนเขาจำบ่ กุ้ง หอยแครง โอ้ยแซ่บ จูใช่ปะ แรงห้ามเหม็นปากกันเด้อจ้ากินผักขา ลงหิวข้าวบ่เนี่ย หิวข้าวบ่ลูก มีหยังกิน มามามากินกัน กุ้งสองตัวเลยเบิ่ง กล้องข่อยยังไม่แรงบ่ค่อยชัด กินหน่อยก็อุ่นท้องดอก หมาปักหลงข่อย เอาลูกอันนี้ดิ พี่ตู่เฮาใส่ปะ อ๋อเนี่ย มา <laughs> พอใต้ไฟแม่งด่างบ่ โอ้ยแซ่บ มื้ออื่นก็สิได้แมงดาขัวแมง ขอบคุณค่ะ อืม ผักใส่ ผักขาเก็บมาแต่ฟาร์มงามงามข้อยสะออน เป็นไดไมโครเวฟ
ใช้น้ำจิ้มด้วย
ผ่านบ่โอ้ยอยู่ตู้ ตู้อยู่ตู้เย็นเด้อ ตู้เย็นใหญ่ๆน่ะข้อยนอนไว้เทิงๆหั่นล่ะ ยกพาข้าววันกินนำกันพี่น้อง มีหมู่กินมาซุมกันหลายๆคนมา หอยแครง พี่แต่ว่า ผักขาปลูกไว้ได้กินน่ะบ่ เก็บกินนำก็บ่ทัน <laughs> ปงนำก็บ่ทัน <laughs> ไฟมันด่าเขียดลงดิดิ
เอาไหม กะเพรา
มื้ออื่นก็ปิ้งเขียดนี่ล่ะ เมื่อคืนก็ไต้ไฟแมงดาจะได้เขียดว่าซั่นได้หลายหลายปิ้งเพราะบ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งมื้อเช้า ได้อยู่ประมาณโลหนึ่งนี่ล่ะเขียดลงเขียดลงกะละมัง เพิ่นนี่บ่กินหลายหรอก ยุงอย่ามากัดกูเด้อยุง อืม โอ๊ยหนี หือ เอาต่อ อบโพน ให้สองตอน บ่กินหลายดอกมันเป็นหมาเฒ่า มันต้องปิ้งใส่ไฟ <chuckles> เอกเว้าแต่อยากหัวเนาะ ยากให้กระเทยเฒ่าเลยติ <laughs>
เดี๋ยวก่อน
ยากให้กระเทยเฒ่าเลยตำรวจ ตำรวจนำจับ ทารุณกรรมสัตว์ <laughs>
อืม
โอ้ยอยากหัวเฮ้ย
มันตำรวจเนาะบริษัท
อืม ก็ว่าจั่งซี้ เจ้าจะฟ้าวดกก้นเด้อว่าซั้น เพราะว่าสิแล้วประมาณสี่โมงเช้าว่าซั้น อ้อก็ว่าอ้อสิไปแปดเก้าโมงแล้วจะฟ้าวดก สิไปเบิ่ง สิไปท่าตอนเขาดกนำค่ะว่าซั้น มันแม่นบ่ล่ะว่าซั้น <laughs> เขาบ่จับอีอั่นตัวเฮ็ดคลิปเขาสิมาจับอ้ายว่าซั้น <laughs> เพราะว่าเลาของของลาวพื้นที่ลาวนี่นะ ไกล เราเฮ็ดคลิปเขาก็จับเราพร้อมแหมเนาะ โลกโซเชียลเนาะสู
ทรมานบ่ล่ะ
ก็ฆ่าแล้วแล้วก็จั่งดกขนบ่ คือเก่า จะถ่ายซะเลยดีกว่า <laughs> ไม่ถูก
ถูกกฎหมายไหมล่ะ ลอยขาลุงจะลอยขาอยู่
โอ๊ย ขออนุญาตเด้อจ้ะ สั่งกินก่อนเด้อ โอ๊ย แซ่บ น้ำจิ้มเขาเฮ็ดดีเนาะ บักขามเปียกไปด้วยอยู่ น้ำจิ้มแจ่ว กินเร็วบ่ได้ดอกพี่น้อง ข้อยค่อยกิน โอ๊ย เดี๋ยวตอนกิน เอาเลย เอาผักบ่ อืม ซอยกินเกลี้ยง อืม ผักกาดแก้วมันยำดีเนาะ ยำลงไปมันสิบ่แน่นคือผักกาดอั่น มันสิกรอบไปในปากเรา กินหลายหลายก็คือกินน้อยน้อย อืม อ้ายเลาบ่อยากเข้ากล้องจ้ะ เลาอยากอาย เลาแล่น เลาย้านกล้องคักกว่าย้านอิหยัง <laughs> อ้ายสุดหล่อ ประจำหมู่บ้าน ฮัลโหล ใช่ไหมคะ มื้อนี้ตัวบักนาวบ่มีฮอดน้ำ อันเจ้าเอามานั่นล่ะ ไอ้ฟาร์ม กุ้งยั่วๆจ้า อืม บีบบักนาวใส่นี่จือบ่แบบ โลกสวยอย่าลามานะจ๊ะ
ชมก็ด่านะคะ ด่ามาก็ด่านะคะ
ด่ามาก็ด่ากลับนะคะ
บล็อกนะคะบล็อกนะคะ
แฟนคลับข่อย เอฟ ซี มีแต่คนเป็นตาฮักเนาะ แต่มาด่าข่อยอีหยังเนาะ ข่อยกินให้เบิ่ง ยกพาข้าวมากินนำกันแซ่บๆมาด่ากันอิหยัง แม่นบ่ ด่าไปก็ส่ำนั่นล่ะ โลก พายุเบิดแล้วพี่น้อง ไปแล้ว มึงไปลงไฟแมงดาโน่นมึงต้องมาลงส้มตำกู กุ้ง หอยแครง ย่างหางงัวจ้ะ โอ้ หางหมู อิหยังแมงลงบ่ อืม เต้นได้เก็บคิงพี่น้องเอ้ย คลิป เจ้าเห็นบ่ข้อยไปกินต้มไก่นากำนันเมื่อคืนนี่ เพิ่นเต้นเท่าใดข้อยเก็บคิง <laughs> เก็บนำกระดูกกระเดี่ยวอยู่ <laughs> ไปเหยียบหัวเลย โอ้โฮ แมงลงน้ำข่อย โอ้ พักยก พักยก